เดียวแค่คนเดียวไม่ให้คนไหน ให้ทั้งตัวทั้งใจจัดแบบนี้ไปเต็มเต็ม
เรื่องเล่าคนดังฟังจากแฟน
งานไม่มี
เรื่องเล่าคนดังฟังจากแฟนในวันนี้นะครับแบงค์อยู่กับสาวสวยหนึ่งคน ว้าว เพิ่งไปพามาจากวินมอเตอร์ไซค์ <laughs> ล้อเล่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเชอรี่ค่ะ
เชอรี่ เชอรี่หวานไหมจ๊ะ
<laughs> เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว
<laughs> เชอรี่ เชอรี่ครับ เชอรี่เอ่อประทับใจศิลปินคนไหนของแกรมมี่โกลด์ฮะ
อ๋อ ประทับใจ Aof Supanat ค่ะ
อ๊อฟ ศุภณัฐประทับใจในเรื่องอะไรของอ๊อฟ ศุภณัฐครับเชอรี่
อ๋อ ตอนแรกนี่ต้องลุคของเขาน่ารักมาก แล้วก็
ยังไงฮะ
เขา
ถ้าสมมติว่าอ๊อฟจะถ่ายรูปทำไงครับหนึ่งสองสามถ้าถ้าเราอ๊อฟถ่ายรูปครับหนึ่งสองสาม
<laughs> ฮะ ไม่ได้
ประทับ แล้วยังไงต่อไงต่อไงต่อ
ไม่ Aof ก็เป็นคนน่ารักขยันตั้งใจทำงานค่ะ แล้วก็เต็มที่กับงาน
อืม โอ้โหอ่ายาวอ่ะพูดพูดไปเรื่อยๆฮะยาว
โอ๊ย
<laughs> ล้อเล่นนะครับ นี่ถ้าสมมติว่าประทับใจใน Aof Supanat นี่นะครับ เพลงไหนที่เป็นเพลงกับโปรดที่สุด
อ๋อเป็น
ที่โดนใจของเราเลย
เพลงเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงค่ะ
เพลงนี้เขามีความหมายนะคุณผู้ชม เป็นคนแรกที่เธอคิดถึง
อืม
เชอรี่ครับ งั้นอย่างนี้ดีกว่า เชอรี่จ๊ะ พี่อยากจะให้เชอรี่เนี่ย ร้องเพลงนี้สักท่อนหนึ่ง ถามอ๊อฟซิว่าเชอรี่เนี่ยเป็นคนแรกที่อ๊อฟคิดถึงหรือเปล่าพร้อมไหมเชอรี่
พร้อมก็ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่า
แต่ฉันคิดถึงเธอ
เฮ้ย
เป็นคนแรกเสมอ
เฮ้ย
คำว่าคิดถึงของเราเท่ากันไหมเธอ
ว้าว
บอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม
เฮ้ยโอ้โห
เอ
อ้าว เดี๋ยวก่อน
๊
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เอ๊
เดี๋ยวก่อน อะไร
อ่ะ
มาถึง ไม่พูดท่านทำเพลงอะไรไม่ขอแม่เขาก่อนเหรอ อยู่ๆเดินมากอดเขาคั่วอย่างนี้เลยแล้วพี่อยู่ทั้งคนไม่เห็นกอดพี่
อ้าว มัน มันได้ feel ไงเพลงมันได้ feel
ไม่อย่างนี้ สาวๆสมัยนี้นี่เขาก็มือไวใจเร็วเหมือนกันนะ
เขาบอกเขาบอกคิดถึงคิดถึง
มาถึง คิดถึงเลยนะอ๊อฟสวัสดีอ๊อฟสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเชอรี่
นี่
ค่ะ
ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าสวัสดี
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ครับทางบ้านครับ
อ๊อฟฟังเสียงเชอรี่ร้องเพลงถามอ๊อฟแล้วอะเป็นคนแรกที่อ๊อฟคิดถึงหรือเปล่าเชอรี่อะ
เมื่อกี้นี่หลุดออกมาแค่สี่คำเนี่ยก็ประทับใจแล้วครับผมอ่าก็เป็นถือว่าเป็นคนโรแมนติกนะเนี่ย
อ่า โอ้โห นะ
โอ้ยโดนใจโดนใจ
เอาไปเอาไปออกเทปคู่ไหม
<laughs> ครับออกออกเทปคู่เลยเหรอ
ใช่ไหม
อ่า
แหลงงานบวช
อ่า
อันนี้แหมอยู่ตรงหน้ากันแบบนี้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับณตอนนี้นะครับเรื่องเล่าคนดังฟังจากแฟนนี่นะครับผมก็น้องเชอรี่ได้พูดถึงความประทับใจให้พี่ Aof ฟังไปเรียบร้อยแล้วพี่ Aof ก็แอบดูอยู่เมื่อกี้นะแอบฟังอ่ยู่แหม
แอบฟังอยู แหวกป่ามาเมื่อกี้เนี่ย
มางั้นเดี๋ยวเราไปร่วมสนุกกันดีกว่านะครับเพราะว่าน้อง Aof มีของรางวัลให้กับน้องเชอรี่ด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าน้องเชอรี่สามารถชนะเกมของเราสู้ไหมเชอรี่
สู้ค่ะ
ถ้าสู้แล้วไปเลยกับเรื่องเล่าคนดังฟังจากแฟนนะครับในช่วงแฟนคลับรับโช
ไปเลย เย
ค
้
แฟนคลับรับโชค
แฟนคลับรับโชคมายี่
เฮ้
น้อง Aof และน้องเชอรี่ยี่
ย โอ
ขอโทษนะฮะอันนี้แฟนคลับน้องเชอรี่ใช่ไหมฮะ
้
เกณฑ์มากันเต็มที่นะ
มาเชียร์เชอรี่โดยเฉพาะ
เชอรี่จ๊ะเรามีสามแผ่นป้ายให้น้องเชอรี่เลือก
ค่ะ
นะครับถ้าแผ่นป้ายที่น้องเชอรี่เลือกมาเปิดใบปุ๊บกลายเป็นใบหน้าหล่อๆของ
อ่ะถ้าเป็น
Aof Supanat
ถ้าเป็นผม
อ่า
อ่า
ขอรางวัลจาก Aof Supanat มอบให้ด้วยนะ
ใช
มอบ่กันตรงๆตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าสมมติน้องเชอรี่นะครับเปิดมาเป็นเรื่องเล่าคนดังนะครับของรางวัลจากทางรายการก็มีให้น้องเชอรี่ด้วย
โอ้โห
ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งครับ ถ้าน้องเชอรี่เปิดมาเจอนะพี่แบงค์วันนี้เรา ของรางวัลพี่แบงค์มีให้ด้วยเช่นเดียวกัน
จะได้อะไร
มีการมีมีกัดฟัน
ทำไมมันดูน่ากลัวอย่าง
มีเช่นเดียว
น่ากลัว
นั้นล่ะครับ
เราจะไม่บอกว่าเราจะให้ มาเลือกเลยครับหนึ่งสองหรือสามดีจ้าแฟนๆเลือกเลยครับ
อะไรดีอะไรดี
อะไรฮะ
อะไรดีอะไรนะอะไรนะ
หนึ่งสาม
อ๋ออ๋อ
อ่ะเลือก
เบอร์หนึ่ง
เฮ้ยซุบซิบซุบซิบแล้วซุบซิบแล้ว
หนึ่งค่ะ
น่า
หนึ่ง มั่นใจเหรอ
ไม่มั่นใจ
มีเสียงอีมาเลยนะอื้อ
ไม่
หนึ่ง
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมสองหรือสาม
อย่าเปลี่ยนเลยแต่เมื่อกี้บอกให้เลือกสอง
เอ้ยเออเออ
แต่อย่าเปลี่ยนเลย
เอายังไง
เอา
เดี๋ยวถามตัวเองก่อนตัวเองเป็นคนหลายใจปะล่ะ ตัวเองเป็นคนหลายใจเปล่า
หลายใจ
หลายใจ
แต่ให้ Aof คนเดียว
โอ้ ดู Aof Aof ยืนอย่างเงี้ย
เอ้าตกลงจะเลือกอะไร
เลือกเลยเลือกเลย
ก็
หนึ่งสองสาม
อย่าเชื่อทุกๆเรื่องแต่ขอให้เชื่อใจ
อ่า นี่ โอ้โห นะ วาทะคารมศิลป์จริงๆอ่ะเลือกเลยเชอรี่
อ่ะเลือกเบอร์สอง
เบอร์สองนะไม่เปลี่ยนใจนะ
ค่ะไม่เปลี่ยนใจค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเลือกเบอร์สองนะครับเรามาเปิดเบอร์สามก่อนดูสิครับเฉลยเบอร์สามคืออะไร
ได้
ฮึด
เป็น
หนึ่งสองสามฮึดเอ
ฮึบ โอ้ย
เชอรี่เชอรี่เสียดายนะ เพราะใบหน้าพี่แบงค์ออกไปแล้วนะของรางวัลจากพี่แบงค์ออกไปแล้วนะเชอรี่เสียดายนะเบอร์สองใช่ไหมเปิดเองดีกว่าเนาะโอเคไหมมาเปิดเองนะครับแล้วพี่เปิดเบอร์หนึ่งเออเออเออดูสิดูสิจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนแล้วพร้อมแล้วหนึ่งสองสามฮึบ
อ๋อเลือกเสร็จแล้ว วับเข้าให้
ไอ้ โอ้ยโอ้ โห ใครผิดใครนี่ใครผิด
อ๋อผิด
อ้าว
อ่าเอาผิดใช่ไหมถ้าเอาผิดทำโทษกอด Aof ทีหนึ่ง
เฮ้ย
หัวใจผมจะวาย นะฮะผมยืนอยู่ตั้งนานเชอรี่ไม่เคยจะสนใจผมเลย ทั้งนี้ผมก็อ้วนกว่า เชอรี่ก็ไม่จะเก่าเลยอ่ะแล้วมีของรางวัลนะครับมาให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจากทางรายการนะฮะนี่เลยครับเป็นถุงผ้า ลด โลกร้อน อ่ะเชอรี่ครับแล้วตอนนี้ ศิลปินในดวงใจของน้องเชอรี่อยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยอยากจะพูดอะไรให้เขาฟัง
ค่ะ
ตรงหน้าเลยมองหน้ากัน
อยากจะพูดว่า ภูมิใจที่ ได้เป็นแฟนคลับอ๊อฟ แล้วก็ ดีใจเสมอเวลาเห็นอ๊อฟอยู่บนเวที <laughs> ร้องเพลงให้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขากำลัง
<laughs>
เขากำลังต้องการสมาธิครับคุณแบงค์
ก็ ก็อยากให้อ๊อฟมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นกำลังใจให้เสมอเห็นอ๊อฟบนเวัทีแล้วมีความสุขมากชอบกรี๊ดชอบ
คร บ
เชียร์นะ รักอ๊อฟ
ขอบคุณครับ
ประทับใจมากนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเราก็ทางด้านของฟังความประทับใจนะครับจากน้องเชอรี่ไปเรียบร้อยแล้วอ๊อฟ ไหนพูดให้น้องเชอรี่ฟังนะครับสำหรับความรู้สึกในใจนะครับผมที่อยากจะบอกแฟนคลับทุกๆคนของอ๊อฟทั่วประเทศเลย
ใช่ก็อาฝากฝากไปถึงแฟนคลับทุกๆคนด้วยแล้วกันให้เชอรี่เป็นตัวแทนในวันนี้นะครับก็เอ่อภูมิใจในแฟนคลับทุกๆคนเหมือนกันนะครับก็เจอกันมาเกือบจะสิบปีอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือเจอกัน คือเดือนนึงเจอกันหลายครั้งมาก
โอ้ใช่ใช่
ใช่บางทีไปทุกงานเลยถ้าถ้าเขาแบบว่าใช่โดยเฉพาะงานที่ช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยไม่มีพลาดเลยแฟนคลับอ๊อฟเนี่ยอ๊อฟก็รู้สึกดีใจมากขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยยังรักอ๊อฟจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ยังคอยสนับสนุนอยู่ครับก็ขอให้สนับสนุนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ
ไปทำบุญกับเราก็ไปเนาะ อืม ครับ โอ้เยี่ยมมากนะครับผมนี่เรื่องของความประทับใจนะครับผมของทางด้านของแฟนคลับนะครับกับศิลปินคนโปรดนะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าคุณนะครับมีศิลปินในดวงใจและอยากจะบอกความประทับใจของคุณไปสู่ศิลปินคนนั้นแล้วก็นะครับส่งข้อความมาบอกเราได้เลยนะครับ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนซอยอะไรตรอกตรงไหนแล้วแล้วก็เราจะตามหาคุณถึงที่อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปพร้อมกับภาพความประทับใจของสองคนนี้เชอรี่อ๊อฟอ๊อฟเชอรี่กันต่อดีกว่านะครับผมอ่าบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับเอากอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
เย้ โอ้โห
กอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
ขอบคุณนะครับแบงค์ครับในช่วงของเรื่องเล่าคนดังฟัง